แอบถ่ายบุญทิ้ง พาเพื่อนมาบ้าน ออกไปไม่ได้ เพื่อนเขากลัว แม่เพื่อนเขาก็มาตาม ไปกับเพื่อนละ ไม่ไปไหนอะ โน่นเพื่อน ไปหาเพื่อนไป โน่นเพื่อนมารอ ไป ดึกๆดื่นๆไม่กลับบ้าน เข้าไม่ได้ โน่นไปหาเพื่อนมา โอ้โอ้โอ้เจ็บไหม ฮะ โน่น โน่นเพื่อนมาหาโน่นไป ไปหาเพื่อนไป